โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tiwwy Channel นะครับผมทำการแจกรหัสเน็ตฟรีค่าย truemove นะครับผมเป็นจำนวน สี่ ตัวด้วยกันนะครับ ครับก็คำแนะนำก่อนการสมัครนะครับ ก็ไม่ควรที่จะมีเงินไว้ในซิมสักบาทนะครับ หรือมีเงินไว้ในซิมศูนย์บาทนั่นเองเพื่อป้องกันการหักเงินนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ โอเคครับถ้าเพื่อนพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรหัสตัวแรกเลยนะครับ รหัสตัวแรกนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับกด ดอกจันสี่สี่ศูนย์สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวนหนึ่งกิกนะครับ ระยะเวลาการใช้ก็หนึ่งวันนะครับผม ไปสมัครกันดูได้นะครับ ไม่เสียค่าบริการอย่างแน่นอนนะครับผม ถัดไปนะครับเป็นตัวที่สองนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับกด ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจัน แปดศูนย์สามสามสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะครับก็จะเป็น เน็ตอยู่ที่จำนวนหนึ่งกิกนะครับ ระยะเวลาการใช้ก็หนึ่งวันนะครับผม ไปลองสมัครกันดูได้นะครับ ถัดไปนะเป็นตัวที่สามนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวนห้ากิกนะครับ ระยะเวลาการใช้ก็ห้าวันนะครับผม ไปลองสมัครกันดูได้นะครับผม ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวที่สี่นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆนะครับกด ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวนสองกิกนะครับ ระยะเวลาการใช้ก็ เจ็ดวันนะครับผม ไปลองสมัครกันดูได้นะครับผม ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้ทุกคนนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคน